โอ้บายบาย ไปเลี้ยงไก่ก่อนเด้อ ขอไปเลี้ยงไก่ ยังไม่ไป ให้อาหารไก่เลยบ่ายวันนี้ โอ้แดด แดดเปรี้ยงๆนะครับ มาดูน้ำเหมียงเว้ยน้ำเหมียง โอ้น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะ แหวกว่ายปทุมมาอยู่ไวๆนี่ ปทุมมาแปลว่าบัวนะครับ <laughs> น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา แหวกว่ายปทุมมาอยู่ไวๆแปลโดยรวมก็แหวกว่ายใบบัวนั่นแหละครับ แหวกยังได้อยู่แหวกอยู่ไหวๆขอไปให้อาหารปลาก่อนนะครับ โอ้ดอก ขอถ่ายเอาดอกไม้ สวยงามครับ ท้องอุไร บอกได้เลยว่าสวยงามมาก ตัดกับแดด แดดแจ่มจ้า ทำให้ ดอก เพิ่มความสวยงามนะครับ หมู่มวลพมร ไต่ตอม ดมดอม มวลเกสรนะครับ ดูแล้วสวยงาม สวยมากครับสวยมาก โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดมากนะครับ สวยงามสวยงาม สวยมากสวยมาก ช่อนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย ช่อนี้สวยมากครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ ต้นลีลาวดีนี่ สวยงาม เรื่องอารามสวยงามตาครับ เด้อขอผ่านไป เลี้ยงไก่หน่อยนะครับ โอ้ท่าน เพื่อนท่านชาวฝรั่งไทยมาเที่ยวหา ขอผ่านหน่อยนะครับ โอ้สวยดูทีไรก็สวย beautiful สวยมากครับ ขอบันทึกถ่ายเอาหน่อยเน่ ณใต้ลมใส ลมใสลมลื่นสวยงาม เพื่อนท่านชาวฝรั่งไทยมาเที่ยวหา ดอกเฟื่องฟ้าสวยงาม ตัดกับแสงแดด สวยมากครับ สวยมากสวยมาก เดี๋ยวให้อาหารไก่ก่อนนะครับ เนี่ย ดอกต้นมอนบุรี ต้นหม่อนนั่นแหละครับ โอ้ใบสวยงามเดี๋ยวจะมาเด็ดเป็นสมุนไพรแล้วนะครับ ไปต้มกิน เป็นชาใบหม่อนนะครับ ลด ไขมันในเส้นเลือด ลดน้ำตาล ดีมากครับ สรรพคุณทางยา เยี่ยมจริงๆนะครับ เป็นสมุนไพรสดๆนะครับใครอยากได้ก็มาเด็ดเอา ที่ลำเหมืองนี่นะครับที่ข้าพเจ้าปลูกไว้ไม่หวง แบ่งปัน แบ่งให้ ไม่หวง ให้อาหารไก่ก่อนนะครับ ไม่ได้มาหาเขา ว้าวว้าวเจ้าอีไน อุ้ยตามอีไน พอดูอีไนโอ้ยกระรอกขาวกระรอกขาวนะครับกระรอกขาว โอ้ตัวนี้ขาวเลยนะครับ โอ้กระรอกขาว ไหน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  ไปไหนแล้ว โอ้โหตรงนี้ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ขอตามดูหน่อย ข้าวไว้ก่อน ตามดูเขาหน่อย โอ้โห เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อืม วิ่งไปโน่นละวิ่งไปโน่นละ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ กล้องเราจับไม่ทัน โฟกัสไม่ทัน โอ้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ วิ่งขึ้นไปบนละ โอ้รังเขาใช่ รังน่าจะอยู่บน เห็นไหมครับ รังเขาน่าจะอยู่บน สุดยอดนู่นนะครับ เห็นเป็นพุ่มนั่นนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ตามไปดูตามไปดู นี่ต้องตามไปดู ตามไปดูไอ้ตามไปดู